เฮ้ย เฮ้ยด่านนี้
เฮ้ย
ไม
ด่าน่นี้
ไม่ ฉันจะสู้เผื่อเธออ้าอ้าอ้าไม่ได้การละกูต้องเข็นรถเข็นเข้าไอ้เหี้ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ฉัน มีความเชื่อว่าโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริงแต่ทำไงเราถึงจะไปโลก Alice in Borderland ได้ ที่นี่ คือที่ไหนกันอะไม่คุ้นเลยอะ
เออแกเป็นเด็กใหม่สินะ
คุณเคยอยู่ที่นี่มาหรอครับ
แน่นอนเรียกฉันว่ารุ่นพี่สิแล้วฉันจะบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มาแล้วทั้งหมดกี่วันกี่เดือนกี่ปี
รุ่นพี่อยู่มากี่วันครับเนี่ย
สองนาที <laughs> แต่เขาว่ากันว่านะใครก็ตามที่ได้เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้อ่ะแปลว่าเจ้าต้องมีประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วหนึ่งครั้ง
เชี่ย
ที่เจ้าไปโดนอะไรมาล่ะ
ผมจำได้ว่าเหมือนตอนนั้นผมอยากเติมกาชาครับแล้วผมก็ไปหยิบเงินที่มันน่าจะเป็นของลูกมาเติมอะครับ
สมควรแล้วล่ะ
แล้วรุ่นพี่เป็นอะไรตายครับ
ตอนนั้นข้าเคยไปอ่ากับยากุซ่าแก๊งหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากเข้าแก๊งของข้านะต้องหยิบผลไม้ในกล่องนี้แล้วยัดเข้าตูดซะ
ฮะ
แล้วกล่องที่ข้าเลือกกันอ่ะมันคือทุเรียนยังไงล่ะ
ผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่นคนเดียวดีกว่าครับ
เห็นไหมว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
กูกำลังออกกำลังกายกล้ามแขนอยู่ยังไงล่ะเพราะว่าขาของฉันน่ะมันเดินไม่ได้แล้วแต่กล้ามแขนของฉันน่ะมันทรงพลังอย่างยิ่งชื่อของฉันมีนามว่าอาหวังริวจิยังไงล่ะ
<laughs> อย่าบอก เฮ้ยเอาหวังในตำนานคนนั้นที่ไปทำให้สาวคนนึงต้องเกือบตายแล้วเขาก็มาตามหวังต่อโอ้คุณคือคนนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันเนี่ยนะหวังมาตั้งนานละแต่เสียอยู่อย่างหนึ่งมันมีเจ้าอสุจิอยู่แล้วยังไงล่ะ
อาลิสุไม่ล่ะไอเวน แกสินะคือคนที่เอาแฟนของฉันไปเอาจริงนะทุกคนมึงชวนคนอื่นไปเข้าโลกอย่างนี้ได้ไงวะไม่โคตรเร็วนะลุยดีกว่าทุกคนมาได้ข่าวว่า map นี้ทุกคนมันมี map ที่เป็นซีซั่นสามเนี่ยผมต้องลองดูว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะเฮ้ยเอาว่ะสามสิบคนมามามาถ้าหักหลังกันไปอ่ะก็อย่ามาโทษกันเลยนะเฮ้ยเลือกเกมได้ว่ะเอาจริงเนี่ยผมจำชื่อเกมซีซั่นหนึ่งกับสองไม่ได้นะเฮ้ยเนี่ยบีมไลน์ไอ้หลบเลเซอร์ป่ะเฮ้ยเจียการโจ๊กเกอร์มา
ทำอะไรวะ เฮ้ย เย้ โคตรเท่
แก แก กูจะไปเรียกแบทแมนมาจัดการมึงเฮ้ยไอ้เกมซีซั่นสองป่ะไอ้ที่ไอ้ที่บอกบอกเลขตรงหลังคอป่ะใช่ป่ะ
โอ้ เออไปหาคนที่ไว้ใจแล้วก็ตอบไม่ได้ว่าข้างหลังปลอกคออ่ะเป็นอ่าสัญลักษณ์อะไรเจ๊แค่
อื มเฮียเอาวะเอาวะฉันไว้ใจนายได้หรือเปล่าอาหวัง
พลาดแล้ว เฮ้อมึงพลาดแล้วที่มึงชวนกูมาเล่นเกมนี้กูอย่างเซียนเลย
เฮ้ย Jack of Heart ไอ้เหี้ยด่านแจ็คว่ะอ้าวแต่กูเห็นมึงว่ามึงเป็น heart นะ
อ้าวจริงเหรออ๋อกูเป็นหัวใจเหรอ
เออ
ของมึงอ่ะโพธิ์ดำเชื่อกูไหม่
แน่แน คิดนานนะ
เฮ้ยมามาอยู่กับหวังได้ไหม
นายต้องเชื่อฉันฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไม่เชื่อนะถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงดูข้อมือกูนี่
<laughs> กูไม่เชื่อว่ามึงเป็นอาหวังเลยอันนี้กูขอบอกเลยว่ามึงเป็น heart หัวใจจริงๆไม่หรอก
ส่วนมึงก็โพโพดำจริงๆของมึงคือโพดำอ่ะหัวใจสีดำอ่ะไอ้เหี้ย
หัวใจสีดำฉันเชื่อใจนายนะอาหวัง
ของกูคืออะไรนะ
ฮึบ หัวใจหัวมึงหัวใจเลย heart เลย
อ่าจัดไปตายไปเนี่ยไอ้เหี้ยไม่นะ
ฉันฉันจะกลับไป เออเออเออ
โอ้โห ตายกันเยอะเลย
เห็นไหมเห็นไหมกูพูดจริง
เฮ้ยเราเรายังรอดเจ๊แค่
ฮะจำได้ละจำได้ละมันก็ต้องมันมันมีไอตัวไอดอลที่เป็นผู้หญิงใช่ป่ะที่เหมือนแบบทุกคนจะเชื่อใจหมดสุดท้ายมันโดนหักนะ
เพียงแค่นี้ อ่าใช่ใช่ใช่มันมันชอบแบบว่าให้คนอื่นฆ่าคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยผ่านเลยเหรอเชี่ยเกมเดียวผ่านเลยว่ะ
เฮ้ย รอบเดียวผ่านเลยเหรอรอบแรกนะเหลืออยู่สิบสองคนนายก็ยังรอดอย่างนั้นเหรออสุ
จริงๆแล้วฉันน่ะคือคนที่มาจากการเกงไงอาหวังอาริสุคือฉันเองแกไม่มีทางแย่งแฟนของฉันไปได้หรอกไออาหวังเป๋
จิกูมองต่ำเลยนะ มองหน้ากันแล้ว ขึ้นเลยเรียกกูว่าไอ้เป๋
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเอาฟ้าไหมฟ้าไหม
<laughs> จะมาร่วมทีมกันอยู่เหรอ
เฮ้ยเราเราร่วมทีมกันก่อนค่อยไปหักกันตอนเกมสุดท้าย
อ่า อ่า อย่าบอกนะว่านี่คือเกม
เฮ้ย เฮ้ยเกมแตะแตะแตะไฟปะ
แกะน้ำตาล โอ้แปะแข็งแปะแข็งเฮ้ยเชี่ยอันนี้มันด่านสองนี่หว่ามันต้องมีตัวหนึ่งแก้ผ้าเออ
ไอ้ต้องแก้ผ้า แล้วแก้ผ้าแล้วยืนโชว์ตูดไอ้เหี้ย
กูเห็นเลย กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
เฮ้ย King of Club ว่ะ
คิงดอกจิก
อ่ะทุกคนจะเริ่มด้วย สองพัน แต้มนะทุกคนแล้วก็วิ่งไปแปะกันนะโดยเอาพลังบัฟกันถูกไหม
ใช่ใช่เฮ้ยตามตู้คอนเทนเนอร์บางทีมันจะมีพวกของด้วยนะ
จริงเหรอเฮ้ยอ๋อเปิดตู้ได้ เฮ้ยเฮ้ยแต้มเราเพิ่มแล้วแต้มเราเพิ่มแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวยมันคือเกมที่เราจะต้องวิ่งหาตู้คอนเทนเนอร์ที่แบบว่ามี point อยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเจอคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยเอาตัวไปแปะเราก็จะได้แต้ม
คิดถูกแล้วที่ฉันไว้ใจนายอาหวัง
ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
อ๋อเราสีฟ้านี่ว่ะ
เอออสุจิคุงมึงต้องรีบแล้วเอ้ยมึงเจอกู
เฮ้ย แล้วทำไมอาหวังยังวิ่งเร็วได้ขนาดนี้ล่ะเป๋ไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันมาไอ้เคลุม
กูชาร์จมัน เออล้ม
เรียกโอ้โหแต้มชนกันวะเอาเรียบร้อยเราได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ เฮ้ยเหี้ยมันพันเจ็ดมันหมื่นเจ็ดมันหมื่นเจ็ด
ต่อเลยมาเถอะต่อ ห้าห้าพันมันมีแต้มห้าพันเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมันนำแล้วมึงต้องรีบแล้วเปิดตู้เปิดตู้
ไม่แล้วแล้วกูได้แต้มจากไหนนะจากการเก็บในกล่องเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เชี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงอ๋อมันก็ไม่มีทางรู้เลยว่าใครมีแต้มเท่าไหร่ถูกป่ะ
ใช่ไม่มีทางรู้นอกจากสัมผัสตัว
เชี่ยแล้วแม่งของจริงแม่งเล่นกันได้ไงวะทุกคนแม่งตึงจัดเลยนะเฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหสองพันเจ็ดโอ้โหเรียบร้อยกูกูไม่มีแต้มมาชนะใครเลยอะกูแบบจนจัดอะอาริสุฉันคงต้องซ่อนตัวก่อนเพราะฉันไม่มีแต้มอะไรเลย
โอ้ยเฮียสู้ไม่ได้มันสองพันห้าพ่อมึงอ่ะมึงเติมทูมาวะเนี่ยโอ้ยแต้มห่างแล้วว่ะโอ้ยดี
ณเวลานี้คงต้องทำใจสินะ
หมดเวลาแล้วเพื่อน
นี่สินะอนาคตของฉัน
ลาก่อนอสุจิคุง
ลาก่อนอาหวังอย่างน้อยมึงก็ไม่ได้แฟนกูอ่าละ
เออ
กูเปิดใบเดียวเลยอูซังงี้ฉันจะเป็นคนช่วยเธอออกมาเอง
อะไรวะ ฉันน่ะจะไม่ปล่อยให้นายตายเด็ดขาดเลยนะ
แก
เออ
ไอ้ริวจิอย่ามายุ่งกับแฟนของฉัน
พอเถอะพอเถอะอย่าเพิ่ง
อย่า
roleplay เล่นเกมก่อนบูล็อกบูล็อกบูล็อกเล่นเกมก่อนลูก
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
มา
คนละเรื่องคนละเรื่อง
หยุดนะ
และครั้งนี้ฉันขอเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีถ้าฉันไม่สามารถรอดไปได้ฉันจะยกอุซงิให้กับนายไออาหวัง
เด็กในท้องของเจ้าเอ้ยไม่ใช่เด็กในท้องของเมียเจ้าแต่กูแน่
สรุปคือแกไม่ได้เล็งเมียฉันแกเล็งลูกฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับฉันจะเอาลูกแก
นี่มันเกินกับคำว่าอาหวังนี่มันอาหวังเปรโด
เหี้ยเกิด
ผมอยากเล่นเลเซอร์มากทุกคนผมจ่ายตังค์ Robux ซื้อแม่งเลย
เฮ้ยด่าถนัดกูเลยดิ
กูอยากเอาชีวิตรอดเกมนี้
ด่าถนัดกูเลยกูมีล้อ
เฮ้ย เชี่ยมึงขี้โกงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดแค่
เชี่ยโคตรเฟี้ยว
ไอ้เหี้ยอย่างเหมือนเลย
ในเกมตอนนี้อาจจะดูเฟี้ยวแต่ของจริงกูบอกเลยเสียวจัดเฮ้ย
เกมของโจ๊กเกอร์
เกมโจ๊กเกอร์ว่ะทำไงก็ได้ให้ไม่โดนเลเซอร์สามารถผลักคนอื่นได้ด้วยเฮ้ยเราทำไมนายถึงไม่มีรถเข็นน่ะ
เฮ้ย
ฮึบ
เย็ดแค่
ฮึบ
เฮ้ยเย็ดแค่นี่ไงผลักไปแล้วหนึ่งศพ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนายน่ะเลิกใช้คนอื่นเป็นโต๊ะกำบังเลยแล้ว เฮ้ย ว้าวเฮ้ยมันมีมากลับมาด้วยนะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่ไปมันมีกลับด้วยจะต้องกลับไปหาอาริสุคุงให้ได้อย่า และแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกว่าพ่อของฉันเป็นนักปีนเขาระดับ
นี่กับตายสัตว์
professional นักปีนเขาระดับ professional
ว้า ไอ้ขาขาด
นายขาขาดเลยริวจิ
ฮึบ
ไม่โดนหรอ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอ้ยมันมีมันมีอันที่แบบไม่โดดก็ไม่โดนว่ะ
อุ้ยเหี้ยตาย
ไม่
รถเข็นมันหลุดออกมาจากตัวไอ้สัตว์ไม่มีใครช่วย
รถเข็น รถเข็นหลุดจากตัว ฉันจะสู้เพื่อเธออ้าอ้า อ้า ไม่ได้การละกูต้องเข็นรถเข็นเข้าไอ้เหี้ย เอาไปกูโดนเหมือนกัน อ้า อ้า โอ้ยเชี่ยเกือบตาย
ยากเหรอด่านเนี้ย
ยากไม่ยากนะโคตรง่ายเลย
ไม่มันมันแบบว่าพอมันโดนไปอันหนึงใช่ป่ะแล้วมันเป็นจังหวะล้มอ่ะพอลุกขึ้นมาปุ๊บไอสัตว์ยังไม่ทันกระโดดแม่งโดนต่อเลย
อ่ะโดนซ้ำ รู้ป่ะทำไมมึงมึงถึงมองว่ายาก
ทำไมเพราะกูไม่มีขาไงล่ะ
เพราะ <laughs> เพราะมึงนั่งรถเข็นนี่แหละมึงจะไปสู้ได้ยังไงเฮ้ย
เหี้ยแค่เฮ้ยด่านนี้ไอ้เหี้ย
โห ห้าดาวเลยวะ
เนี่ย Find the door ให้หาประตู
อ่า ภายในสามนาทีต้องหาทางออกให้ได้แล้วมันจะมีคนมาไล่จับเราถูกป่ะโอเคตอนนี้เราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าด่านนี้มีบันไดและไอ้นั่นมันขึ้นบันไดไม่ได้เสกโก
เออต้องหาทางออกให้เจอ
โหแล้วกว่าจะเจอทุกคนมึงดูดิมันก็เหมือนจริงเกินและนี่แหละคนที่ฉลาดที่สุดฉันจะไปจุดสูงสุดแล้วมองลงมายังไงล่ะ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยแค่
เอาเฮียทุกคนไม่คิดเหมือนกันหมดเลย เฮ้ยเจอมีคนเจอ ฮะมีคนเจอแล้วไม่ใช่มันมันง่ายอย่างนี้เหรอ
เอ้า เอ้าถ้าเจอผมก็คือทุกคนชนะเลยเหรอ
เออ
หรือด่านที่อะไรเนี่ยมืดจังอะ
อ๋อไอประประตูที่มันแบบเปิดถูกเปิดผิดอะไรวะเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวนะมึง Alice in Borderland มันมีปีศาจด้วยเหรอวะ
ใช่ กลัว ไม่ใช่ละ ชิงหัวใจ
ทุกสามสิบวินาทีจะมีคนแปลงร่างเป็นปีศาจอ่าซึ่งปีศาจนั้นก็จะมาไล่ฆ่าคนแล้วถ้าปีศาจไม่สามารถฆ่าได้มันจะโดนฆ่าแทนเอาก็คือเอาตัวรอดว่างั้นนะอ่าแล้วก็หาทางออกโอเค
สามสิบ เราต้องหาทางออกให้เจอ
เรื่องการวิ่งฉันเก่งอยู่แล้วขออนุญาตเข้าโซนเฮ้ยมันจะเลือกแล้วว่าใครจะเป็นปีศาจ
เอ้ามึงอยู่นี่เหรอ
นี่ แล้วตรงนี้ ไอ้เนี่ยตันไอ้แค่มันตันมันตันนี่แหละทางออกนี่แหละทางออกเฮ้ยปีศาจมาปีศาจจุ้มจุ้มจุ้ม
ไอสัตว์แล้วพากูมาทางตันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้ เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปีศาจคำรามวิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ไม้หันมาดูข้างหลังดิช่วยด้วย
กูว่า กูไม่รู้จักมึง เฮ้ยทางออกไม่ใช่ประตูหลอกผีผีเฟนดี้มาไอ้เค
ไม่เห็นมีในเกมเลย
เฮ้ยหาทางออกหาทางออก
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงตรงไป
เฮ้ยเร็วดิมึงลากรถเข็นเร็วดิ
อสุจิช่วยกันด้วย
ฉันไม่ช่วยแล้วฉันจะเข้ารังไข่คนเดียว
ใครแข็งแรงก็ได้ไปเกิดก่อน
มาฉันช่วยเข็นนายเองไป ฮึบ
มาแล้ว
ฮึบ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 เฮ้ย
ฉันจะไม่ลืมได้เลยนะอสุจิ
ไปลดน้ำหนักซะอ๋อไม่ใช่ไอ้นี่วิ่งหนีความร้อนไอ้ที่ที่มันระเบิดปุ้ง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 จากสนามบอลน่ะ
เออ ใช่ ไอ ไอผู้หญิงที่ขาขาดเออ
อ่าใช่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 โอ้โห โอ้โหเอานะไป
อันนี้คือหลบอุกกาบาตอุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ โห โอ้โหแต่ดูละเกมเด็กน้อย Roblox อะไม่ตายหรอกเชื่อกูดิวิ่งตรงๆอะ เอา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 ไปไง โอ้ไม่ได้โอเคโอเค ถ้าอย่างแค่นี้ทำให้ฉันสัมผัสถึงความตายไม่ได้หรอกนะ
โอ้แต่
อุ้ย
โอ้ยอ๋อ
เฮ้ย วิ่งแล้ว
กำแพงปิด
อย่าหล่นลงไปนะ
อ๋อแล้วก็วิ่งต่อ
เฮ้ยแล้วนายริวจินายโดดได้ยังไงเนี่ย
ด่านแม่งยังกับ Getting Over It ไอ้สัตว์
ถ้าอย่างล่วงแค่นี้ก็ไม่มีทางที่แกจะไปหา Joker แล้วขอพรได้หรอกฉันจะรอดจากเกมนี้แล้วไปเป็น master และเป็นพลเมืองเออฉันนะ อยากจะมีชีวิตอยู่
ฉันจะกลับโลกเดิมไม่ได้
เออ สมแล้วที่มานั่งอยู่บนรถเข็นมึงคนสุดท้ายมึงรู้ตัวไหม
เอ้ยถึงกูจะเป็นคนสุดท้ายแต่กูก็เป็นคนสุดท้ายที่ไม่ตายเว้ยถ้าตกมันต้องเอาเหี้ยตายเลยนี่หว่า
อุ้ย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 ไป
กูยังไม่จบอีกเหรอ แสดงว่าอันแรกมันเป็นแค่ ลองเชิงใช่ไหม
ฮึสฮึสฮึส แม่สมแล้วที่ฉันได้เรียนการปีนเขามาจากคุณ อาริสุ ฮึบก่อน แล้วทุกคนรอดไปด้วยกันเอาอย่างนี้วะใช่ใช่ ฉันน่ะคือ
เฮ้ย
อ้า อ้าอ้ากูรอดกูรอดไม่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 
โอ้โโอ้โอ้น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้น
นิดเดียว เอาน้ำขึ้นด้วยเหรอโอ้เชนฉันฉันมาแล้วริวจิไม่ไม่ฉันต้องไปแล้วฉันขอโทษ
ยัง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  เฮียน้ำมันขึ้นว่ะ
ฮึบ
เอามีทางเลี้ยวด้วย
อย่าบอกนะว่าเราโดนแยกจากกัน
เดี๋ยวเอ้าไอ้ทางตันไอ้เหี้ยน้ำกำลังมา
ไอ้โอ้โหเอาไม่ใช่มึงนี่หว่า
อ้าโดนเลเซอร์ ไอ้เหี้ยหลงทางอยู่ในท่อ
มึงรู้ไหมทางอะแค่วิ่งตรงเดียว
แล้วกูเลี้ยวทุกซอยเลย
ตอนนี้ไอ้คุณริวจิมันกลับไปโลกปัจจุบันแล้วมันก็มาโลกนี้แล้วมันก็ตายอีกแล้วมันยังไม่หยุดตายสักทีตอนนี้เหลือแค่สี่คนฉันจะได้เป็นพลเมืองที่นี่แล้วสินะ โอ้โห และด่านสุดท้ายมาด้วยด่านเลเซอร์ฉันเคยเล่นไอ้เกมบ้านี่มาก่อนอันนี้ผมพูดเลยนะทุกคนถ้าผมเล่นด่านนี้ผมว่าผมรอด ไม่ขนามือฉันหรอก ฮึบ ฮึบ ฮ่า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  ฮึบ ฮึบ ฮ่า และเรียบร้อยคนแรก เหลือสามคนว่ะเหลือสามคนด่านน้อยลงว่ะเฮ้ยด่านไหนก็ได้นะผมว่าไม่เคยเล่นสักอันเลยเฮ้ยเฮ้ยด่านนี้
เฮ้ย
ไม่
ด่านนี้
ไม่ อาริสุขอให้นายมีความสุขนะ
ขอบใจมากนะ
ไอ้เชี่ยได้นี่คือฉากที่แบบเชี่ยที่สุดแล้วในการดูฉากแม่งแม่งผมดูแล้วผมแม่งจิตตกอะ
ครับผม
โอ้
คุรุเบะ
ยเจ็ดหัวใจจะมีหนึ่งคนโดนเลือกเป็นหมาป่านะครับทุกคนและคนที่เหลือจะกลายเป็นแพะไอ้แกะแกะสามารถมาแตะหมาป่าได้ทุกคนและคนที่รอดก็คือคนที่เป็นหมาป่าเท่านั้นผมก็เป็นด่านสุดท้ายของจริงวะแล้วคนที่จะได้เป็นหมาป่าคนที่จะได้เป็นหมาป่า กูเป็นหมาป่า
มึงต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด้ให้ได้
กูไปแล ว
เฮ้ยยัดแค่แอบในโพรงว่ะ ยัดแค่เอา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ย ยัดแค่ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึง
มาดิ มาดิมาดิเอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายตอนพวกกูออกล่าเดี๋ยวพวกมึงจะวาย
เฮ้ยมันตามมามันตามมามันตามมา
มึงกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอหอนี่แล้วเป็นไง
ไอ้ยัดแค่เหลี่ยมยัดแค่เหลี่ยมเฮ้ยมันตามอยู่
ตื่นละตื่นละน้อง
มันตามอยู่มันตามอยู่มันตามอยู่อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านมันเลยเฮ้ยหมาป่าไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้เหี้ย โอริโอมันเอาไปแล้ว เออ
โทษนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันตามไม่เลิกเลยว่ะเออ
เออไอ้เหี้ยมันตามกูจริงจังมากมันเก่งจังวะ
ไอ้นั่นยอมแพ้ไปแล้วเหลือแค่โอริโอที่ไล่ตามมึงอยู่
โอเคฉันจะต้องรอดฉันต้องรอดเชี่ยฉากนั้นลอยมาอ้า อ้าฉันขอโทษ
อลิโซ
ฉันขอโทษ
จะไม่ชีวิตต่อซะ
ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อนพวกนายนะ เฮ้ย
ยี่สิบวิสุดท้าย เอ้ย เอาวะ เอาวะ ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังติดติดเลย ติดติดเลย ติดติดเลย ติดติดเลยสี่สามสองหนึ่ง
ฉันขอโทษ
เออตายหมด
ในที่สุดฉันก็ทำได้ฉันฉันชนะทุกเกมแล้ว และตอนนี้ฉันจะสามารถกลับไปที่โลกของตัวเองได้
เป็น เอาจุดพลุแล้ววะ
ฮะ ฉันปฏิเสธที่จะเป็นพลเมืองของที่นี่ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อนายนะอาหวัง
อ้าว ฝากดูแลอุซึงิด้วย
เมียกูกูดูอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยจบจบด่านเมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยโคตรดีนะ
แต่เมื่อกี้ทำดีอยู่นะ
เออไอ้เหี้ยด่านเมื่อกี้แม่งเที่ยก็ตื่นเต้นอะไอ้เหี้ยแล้วยี่สิบวิสุดท้ายอะทุกคน และในที่สุดผมก็สามารถกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้แต่สิ่งที่ผมดีใจกว่านั้นนั่นก็คือไม่มีอาหวังที่มาตามตอแยแฟนผมแล้วดีใจมากครับที่ไอ้สวะนั่นตายสักที
เสียใจด้วยนะถึงแม้ว่าฉันจะตายไปอ่ะแต่ฉันไม่ได้หายไปไหนฉันแค่หายไปอยู่ในใจของอุซึงิยังไงล่ะ
ไอ้หมอนี่แม่งเป็น Joker หรือเปล่าวะโอเคยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวนี่นะผมและเรามาเจอกันใหม่ที่โลกหลังความตายครับ